สุขสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ติดตามเขาเบิ่งเขาส้ม ทางช่องป้าเม้า ออกมาให้มานาเสาเขา มาถึกทางอยู่บ่วะ โอ้กล้าเริ่ม กล้าเริ่มงามล่ะ <coughs> ขี่รถมาหักจอดอยู่พู ว่าไกลๆหนึ่ง บ่ได้บ่ได้ขี่โค้งเขามา กะย่าแอบ ออกกำลังกายนำ ไพ่ต่อไพ่เขามานะ อันนะสายไพ่ เอออันน่ะได้ อืม เราก็บ่ทันได้เซาอันน่ะเนาะ ยังเซาสัวข้าวอยู่ ป้านึกว่าผู้ใดเป็นแม่ใหญ่ไล่ เป็นจ่าเลี้ยงงัว
ป้ามันนี่คือไปแดดใช่ป้า
อ่า อิหยังบันไดบ่คือลิเงงนะนี่ บ่สุ เอากูก็ โอ้โอ้โอ้ มันคือบ่ก่ายมันดีๆบ่อันนี้ โอ้ย เถียงหน้ากะ โอ้หอมเห็ดเพาะ
ไป
พวกมันก็เลี้ยงน้องงัว
ยังก็จะบ่เนี่ย
เป็นได้ไปวาดนี่ได้อยู่บ่
เห็นนะ
เออ
ได้อยู่
โอ้วิวดีเว้ยอยู่เถียงนา
เอาไปมือก่อนนะ
โอ้ยเห็นแต่เจ้าว่าเจ้าเอายังเอาหมองเก่านะ เอาไปไหน
ชุ่มอัน แล่ชุ่มดุแล่นะ
เถียงนาสาวเขาวิวดีเว้ย อิหยังเห็ดน้ำสางให้ยังน่ะไว้ใส่
เออทางบ้านขวัดสบายดีพี่น้อง หับบ้านขวัด
เดี๋ยวขวด
โอ้ป้าเมากินข้าวป่าบ่
ขวดไว้ใส่ เออ
โอ้
เอาสิมากินข้าวป่ามื้อนี้
มา
เป็นตาแสบแท้เนาะ
มามา มากินข้าวเที่ยงหน้าซุปนี่
สบายดีพี่น้อง เลี้ยงงัว
สบายดีป่าลุง
อ่าส่งผม
สกินเฮ็ดบ่ มาก เท้าหนึ่งเท้าหานพากันไปตัดผมเมื่อเช้า
ไปทางกองไผ่เลย
ไปยังนะคงไป
ไปถามข่าวถามข่าวเบิ่ง
เออ
เมื่อนวาสิไปแล้วมักเขาเจ้า แล้วแล้วพังแล้วเลยบ่ได้ไป ถามข่าวเบิ่ง
ไป
อืม
ขากล้องก็ฮักนั่งดิ
เอาไปหาทางใดแต่เช้าท่านนี่นะ
อืม โอ้ยหาคุดกิโลนะคะเก็บจะเดินแหละ
อือเท่านี้ก็ออกเขา
ไปขึ้นนั่งไปก่อน
เขาเด้อเฮ้ย
อ๋อ
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
นั่งหน้านั่งเน่ใช่นี่ไปหาเฮ็ดไปหาหน่อไม้ก็ได้
ได้ไข่ไม่ได้ก็
หาไปซุปพอได้เมื่อหายป่าก็พอได้เป็นลิ
โอ้ยนี่ก็หาคุดกิโล
เดือนหนึ่งแสนสี่พัน
ที่ไปเลี้ยงอยู่ใช่ละห้าโมงเลี้ยงงัวกับบ่มี
เลี้ยงไปแบบนี้
ถ้ามันมีเดินให้เลี้ยงใครละบ่
นี่แหละไปเรื่อยๆก็นอนกระดำไป
เขาดำกับจบข่าวเลยไปทางไหน
นั่นแหละอย่างมันบ่ได้มีหมอนเดินเลี้ยงงัวเขามีใครละบ่
อ่า
ลูกข่าวกับชีไว้ในคอกบัดนี้
อืม
มันสิเลี้ยงจนพอกระดำอยู่นะ
ป้ากระตึกได้ยังมาน่ะ
ได้พื้น
เออ
แต่ตึกก็ได้พื้นนะ
ไปเมื่อนั้น
ซ่านน่ะตะกี้ผู้เลยเห็ดใหม่เลยนี่
เห็นแต่หมองเขาเอา อันทุ่มนี้ก็เอานั่นก็เอาอยู่สอง
อืม
สบายดีป่าลุง
สามมื้อ
หลานสาว อยู่กับแม่มองแม่งงแงงกันเนาะ
อันน้ำที่เก่ามันน่ะเขาหลายคนเด้
อ่านี่ได้เพียงนี้แหละนี่
ไปแหละ เออ อันมองเขาเอาในเดินนั่นไปไปเห็นเห็ดปวกเต็มเปลือกหมู่หนึ่งนะ
คือเย็นแท้นะเว้ย
แน่ บ่คือดีตายแล้ว
อืม ได้หมู่หนึ่งหมื่นนะแล้วก็เฮ็ดนี่ก็สิประมาณโลนี่แหละปลายๆหน่อยหนึ่งแล้วก็อีเน่สองคน แล้วก็มา
ตามเลย
ใช่ไหมเออกินเลย แล้วก็
มันเป็นดอกน้อยมัน
อีเน่ อุ้ยชูเอาหน่อยใช่
อืมอยากหาเด้อหน่อย
อ่าอยากหาก็หาเลย
อยากหาก็หา ดูก็หา
เริ่มไหนเด้อ
ได้กินอิ่มอยู่บ่เฮ็ดนะคือว่าในใด
เฮาได้กินอิ่มแต่เฮ็ดเพาะนั่นแหล้วเฮ็ดปวกบ่ได้กิน
คือกันคือกันเฮ็ดปัวก็ได้กินอยู่
มันก็ หาน้องก็ดูอัน เขากล้าหาหนูก็ลูก เฮ็ดพอ เมื่อย ไม่ไรง่วงก็สิเป็นลมหรอบ่
เด็ดก็เด็ด
เมื่อยเมื่อยมาจ้ะ
เออมาหอดหันไปจอดดอกงวน คุณได้ลงไปจอดคุณอีก ว่าในสามโมงบริวารย่างติงดิงมา
พอบ่นี่คันบ่พออุ้ยดังในได้ที่กี่พุ่นกี่ไงแท้นี่
สิตำหมักหุง ตำหมักหุงเหิม
จำเพชรกับเพชร
บรรยากาศอยู่เถียงนาน้อย
อากาศเย็นค่ะเลย
ได้วิวดีมากเลย โอ้ยคือใส่น้ำลายแต่หน่อย
ได้เลย
เออของเห็ดเพาะเนาะมันบ่ได้หยุบ
เฮ็ดเพาะอืม
ไทยน้ำแม่ติ๋ว
อืมบูดออกก่อน
อืม มันคือควันแต่ว่า มีจิหลีอยู่
ใจเย็น ใจเย็น
มันอยากเข้าแล้วบ่จังหาเรื่องบ่ <coughs> สงสัยแล้วอยากเข้า
เอาเลยเอาละ
แกงเห็ดกับตำมะฮุงเด้อ หมักโมมี่ห่านอันปลาแพงเอามาขาย
อืม
ไปซื้อเอาเด้อพะอยาก
มีไงรู้ยูริเอาใหายอัน
อืม
เราบ่อยากให้มันรู้กินมันเจ็บท้อง
อืม
ใจเอามาปลูกวะเนี่ย
โอ้ยเถียงนี่มันบ่อยากแหน่นเลยนี่ ข้าวซองมันเห็ดนี่
พี่ วางเงาพี่ไม่ เอาเอาไม้ติ๋วห้อง
อืมมันบ่อยากแหน่น
ตามภาษามันเห็ดเรียนคนบ่เคยเห็ดเทียงเอ้ย
อ่า บ่อยากแหน่นหนาปานใด ใครแต่ไม้มันใหญ่
อืม ไงกะเบิ่งลายปานนี้จัง
เสานี่เบิดเท่านี้บ่
เออมีเสาสี่ต้น
เออเสาเหลือสี่ต้น
มันน่ะบ่เอาเนี่ยบ่เอาลักหน่อยมาเสริม
อืมแป้นได้เนาะยังหลายบ่
อืม
เมียน
แต่ยังเบิดนั่นแหละ
เมียนดีอยู่บ่
เนี่ยดีแล้ว มันหนักบ่แพ้ปวก
โอ้ยแหละมันสิเสียจ้ะ
สามเถื่อมั่งเลย เบิดยันเงินนั้นมันจ้างเขาเห็ดน่ะก็เบิดพอแห้งเถื่อละห้าร้อยเถื่อละหกร้อย
อืม อืม
มันหนักได้ปวกขึ้น ซื้อขาน่ะก็ซื้อตลอด
แม่
ฉีดยาฉีด
ไม่ไม่ไม่แม่
โอ้ย
โอ้ยสร้างมาลูกอยู่ใกล้ก็ดอก
อืมยังบ่ไกลให้มันกินลูกมันบ่มาดอก
มากินเหลาะรถมันมาไก่ตะกร้าอย่างยิ่งออก
อ่า <coughs> ถือหมักทุนนั่นถือหมักทุนไว้
บอหนักเลย
ผู้ปลูกเทียงก็สิปลูกเดินต้นน่ะก็บ่
นั่นนะน่ะเดินน่ะนะ
อืม
เดินโน่นตัวนั้น
ปาดมาปลูกใส่หม่องอันนี้หั่นน่ะกูปฏิเฮ็ดนอนตัวน่ะ
เออโน่นตัวนั้นก็ได้
อืม
หรือว่าโน่นก้นพายมันก็ได้
อืมนั่นแหละเอื้อยน่ะคักตัวพุ่น
อืม
ก้นพายปากคอยผมหมองงัวบ่ มันกว้างเด้ทางน่ะ
พวกอะไร มันบ่ไปซะ
เพิ่นเพราะว่าย่าน
เออคันว่าเดินตัวนี้อ๋อตีมันไก่ทาง
อืมเอาตัวผู้แล้วผู้
ใกล้ทางจะไปสิมาเที่ยวบ่พี่
อันนี้นี่เอื้อคักนั่นน่ะน่ะ นนหินแห่ตัวนั่นน่ะ
อืม
ใกล้กองพรอาเด้อเนาะ
อืม
ใกล้อย่าหัวมันนะ
อืมนั่นแหละพอเราตีว่าใกล้ของพ่อนี่แม่
อืม บ่บ่น่ะแถมสะอาดนนหินแห่ตัวน่ะ น่ะกระทางไปหาโลโอ้ยหน่อยเอ้ย กูละเมื่อยน้ำผู้ปลุกเถียง
ขึ้นได้ขึ้นได้โยปุก
<laughs>
โอ
เออ้
ยว่ามึงไปปลุกยังนานเลยวะ
อ่า
บอกกูหมักอยู่นี่ว่าจะ
อืม
หมักไปเห็ดไปโลดวะ
แล้วแม่อยากให้รับปุ๊บนี่นี่ แม่
หักน้อย หักตัวนั้นสิบ่เย็นคือตัวนี้ได้
มันมันนั่นลุกบ่
มันใกล้ป่าโพด
มันลุกผมบ่
บ่บ่ลุบนอนตัวน่ะกะ นอนแต่ว่าอยากบังป่า สีส้มวิวได้ขางหนึงขางนั้นมันเป็นหัวหิลาดเด้ อ่ะคันปลูกอยู่หักกะคักแบบหนึ่งพี่น้อง ส้มทงได้เบิดรอบนี่แหละขางนั้นก็เป็นหัวหิลาด ขามไปน่ะก็เป็นหน้าเบาที่
อืมนี่เห็ดในหน้าตัวเทิงหน่อยก็ได้ ให้หน้าเทิง
ข้าจะกับผู้ได้เดินเทียงให้ว่าทิศเทียงให้ลาดนี่
อืม อืม
แล้วก็เดินด้วยกัน เปิดเรียนมันไกล
อ่ะคลิปนี้จบไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ส้มยาวๆล่ะ แกงเฮ็ดสิตำมะคุง ขอบใจทุกคนที่ติดตามเขาเบิ่งเขาส้ม เปลี่ยนบรรยากาศมีแต่สาวโสดอยู่หน้านี่
ที่ใช้แป้งนวดนะลูก